เป็นไงครับคำอวยพรลุงเป็นจริงไหม จากการที่ลุงทำคลิปเมื่อเช้านี้นะ ถ้าใครได้ดูนะครับ ลุงบอกแล้วว่าวันนี้อากาศมืดมืดมัวมัวเนาะมนมนมองมองดูเศร้าๆ แต่ไม่เป็นไรลุงจะขออวยพรให้ทุกคนได้รับข่าวดี และก็มีข่าวดีจริงๆนะครับ เพราะว่าทาง ที ซี Thailand ประกาศเที่ยวบินเพิ่มมาอีก สาม เที่ยวบิน คนได้บินเพิ่มอีก สองร้อย คน ทำให้ตอนนี้ในเดือนธันวาคมมีคนได้บินสะสมถึง สี่ร้อยห้าสิบ คนแล้วนะครับ และอีกเรื่องนึงที่ลุงอยากจะมาเตือนก็คือคนที่ต้องเข้าอบรม สาม วัน สอง คืน ระวังคุณมาอบรมผิดวันนะ ทำไมลุงต้องบอกแบบนั้น เดี๋ยวลุงมีรายละเอียดในคลิปนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็นข่าวดีต่อเนื่องสำหรับคนรอคิวบินประจำเดือนธันวาคมนะครับ เพราะว่าในวันนี้ได้มีการประกาศเที่ยวบินของวันที่ สาม ธันวาคม ออกมาอีก สาม เที่ยวบินด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นเที่ยวบินสายการบิน เอทิฮัด นะครับ หกสิบ คน สายการบินอุซเบกิสถานอีก หนึ่งร้อย คน แล้วก็สายการบินเอลอัน อิสราเอลอีก สี่สิบ คนนะครับ รวมแล้ววันนี้นะครับมีคนได้บินเพิ่มอีก สองร้อย คน ทั้ง สองร้อย คนนะครับ คุณต้องสแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มไลน์สำหรับการเดินทางไปทำงานอิสราเอลที่เจ้าหน้าที่จะสร้างไว้ให้นะครับ ไม่ใช่ คิว อาร์ Code ตัวนี้นะ ลุงบอกไว้แล้วนะ ใครมาสแกนตัวนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ คุณต้องไปดูที่หน้าเพจ ที ซี Thailand นู่นนะครับ เขาจะมี คิว อาร์ Code แต่ละกลุ่มไลน์เดินทางอยู่ แล้วก็จะมีหมายเลขเดินทางว่าใครได้ไปบ้างนะครับ ไปดูตรงนู้นนะ คุณต้องขอเข้ากลุ่มไลน์นะครับ ภายในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น ก็คือพรุ่งนี้ก่อนเวลา สี่โมงครึ่งนะครับ ทำให้ทันด้วยล่ะ เพราะว่าถ้าทำไม่ทัน เขาจะถือว่าคุณสละสิทธิ์ สละสิทธิ์ก็คือโดนตัดสิทธิ์นั่นเองนะครับ ใครทำไม่ได้ ทำไม่เป็น ไม่เข้าใจยังไงก็ตามนะครับ ก็แนะนำว่าไปดูคลิปที่ลุงสอนเข้ากลุ่มไลน์ของอิสราเอลนะครับ ไป search ใน YouTube ได้เลย เจอแน่นอนนะครับ ทำให้ยอดสะสมตอนนี้นะครับ คนที่ได้บินในเดือนธันวาคมมากถึง สี่ร้อยห้าสิบ คนนะครับ มีเที่ยวบินไปแล้ว เก้า เที่ยวบินด้วยกันนะครับ ไหนว่ามันน้อยเนาะ มันไม่น่าน้อยแล้วนะ แต่ไม่เป็นไร เราตั้งเป้าหมายไว้ที่ หนึ่งพัน คนนะครับ ไม่ใช่เราหรอกก็คือลุงนั่นแหละนะครับ ลุงอยากนะครับให้มันถึง หนึ่งพัน คน เพราะว่าถ้าถึง หนึ่งพัน คนเนี่ยมันจะมีข่าวดีอีกหลายข่าวดีมาตามมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ประกาศมาแล้ว สี่ร้อยห้าสิบ คน เหลืออีก ห้าร้อยห้าสิบ คนเท่านั้นเองนะ บางคนบอกว่า เอ้ย มันเพิ่งวันที่สามเองนะครับ ยังไงก็ถึงแน่นอน มันไม่แน่นะครับ เพราะว่าช่วงกลางๆเดือนไปจนถึงปลายเดือนน่ะ เที่ยวบินมันอาจจะไม่มีก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราลุ้นในช่วงต้นเดือนนั่นแหละให้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเที่ยวบินต่อไปก็ลุ้นของวันที่ สี่ ธันวาคมแล้วกันนะครับ ก่อนที่เขาจะหยุดนะครับในวันที่ ห้า ธันวาคม สำหรับคนที่รอสมัครนะครับ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะครับ ที่อาจจะเปิดรับสมัครเร็วๆนี้นะครับ ลุงย้ำอีกครั้งนะครับว่าใกล้จะเปิดรับสมัครแล้ว คำว่าใกล้ของลุงเนี่ยก็คือ สองถึงสาม เดือนนะ เพราะฉะนั้นนะครับ คุณก็เตรียมเอกสารไว้ใกล้ๆมือละกัน เผื่อมันมีข่าวช็อกเซอร์ไพรส์นะครับ เกิดรับสมัครพรุ่งนี้ขึ้นมาทำไงล่ะ ถ้าเอกสารเราไม่มีถูกไหม เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง คุณเตรียมเอกสารไว้ใกล้ๆมือคุณได้เลยนะครับใครที่มีเอกสารอยู่ต่างจังหวัด ถ้าไปไม่ได้ก็ให้ทางบ้านส่งไปรษณีย์มานะครับ เพื่อที่เวลาเขาเปิดรับสมัครเมื่อไหร่ คุณจะได้สมัครงานได้เลยนะครับ ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งนะที่ลุงคิดว่าลุงจะต้องมาพูด แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนรับทราบ นั่นก็คือการอบรม สาม วัน สอง คืนนะครับ ตอนนี้เขามีการอบรมเพิ่มเติมอีก สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่สามกับรุ่นที่สี่นะครับ สำหรับการอบรมนี้เขาเรียกว่าโครงการพัฒนาศักยภาพแรงงานไทยตามความต้องการของตลาดแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับ โครงการนี้นะครับในรุ่นที่สามจะมีการอบรมในวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรุ่นที่สามนี้คือคนที่มีกำหนดเดินทางนะครับในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ทุกคนนะครับ ทุกคนเลยนะ ต้องเข้ารับการอบรมรุ่นที่สามนะครับ ส่วนคนที่มีกำหนดเดินทางในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ อันนี้ต้องแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีเที่ยวบินเลขที่ดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นเที่ยวบินเลขที่ อี เค สามเจ็ดเจ็ด อี เค สองสี่สี่แปด อ่า เอช ยู สี่สามศูนย์ เอช ยู เจ็ดเก้าห้าเจ็ด นะครับ เที่ยวบิน อ่า เลขที่ต่อไปนี้ก็คือต้องมาอบรมในรุ่นที่สามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นที่สี่อีกรุ่นนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจว่าวันที่ ยี่สิบห้า ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ในวันที่ ในรุ่นที่สี่นะครับจะเข้ารับการอบรมในช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คนที่มีกำหนดเดินทางในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉพาะสายการบินนะครับที่มีเที่ยวบินเลขที่ แอล วาย ศูนย์แปดสอง อันนี้คุณต้องมาอบรมรุ่นที่สี่นะครับสายการบินเดียวเลยนะครับจำง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเที่ยวบิน แอล วาย ศูนย์แปดสอง อย่าไปรุ่นที่สามนะครับคุณไปก็เสียเวลามานะครับไม่ได้เข้ารับการอบรมนะครับและลุงไม่มั่นใจว่าเขาจะตัดสิทธิ์หรือเปล่านะครับอันนี้ลุงก็เป็นห่วงนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับคนที่มีเที่ยวบินที่ไม่ใช่ แอล วาย ศูนย์แปดสอง แล้วเข้าใจว่าจะต้องมาอบรมในรุ่นที่สิบสี่เอ่อรุ่นที่สี่นะครับอันนี้คุณก็ถูกตัดสิทธิ์แน่นอนเพราะว่าการอบรมของคุณผ่านมาแล้วนะครับดังนั้นเขาตัดสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นะครับระวังให้ดีในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนมันมีอยู่สองกลุ่มนะครับนอกนั้นนะครับวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สามสิบ พฤศจิกายนและแถมนะครับของคนที่ได้เที่ยวบินสดๆร้อนๆนะครับก็คือเที่ยวบินวันที่หนึ่งธันวาคม คุณจะต้องเข้ารับการอบรมรุ่นที่สี่นะครับวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน พอเข้าใจเนาะนะครับสรุปแล้วมันมีรุ่นสามกับรุ่นสี่นะครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยต้องระมัดระวังให้มากๆเพราะคุณอาจจะมาผิดวันผิดวันก็ถูกตัดสิทธิ์นั่นเองนะครับย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจหรือไม่ได้ดูคลิปลุงเลยนะครับเขาจะพาคุณไปอบรมนะครับที่ศูนย์ส่งเสริมและฝึกอบรมการเกษตรแห่งชาติมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับคุณจะต้องมาลงทะเบียนเวลา เจ็ดนาฬิกาณบริเวณอาคารสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่สามนะครับที่กระทรวงแรงงานนะครับจากนั้นเขาจะมีรถบัสนะครับเดินทางไปที่อำเภอกำแพงแสนเวลา เก้านาฬิกาทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะว่ารุ่นที่แล้วนะครับก็มีการนัดเวลาให้เร็วขึ้นนะครับแต่รุ่นนี้ลุงคิดว่าเขาก็น่าจะนัด เจ็ดโมงเลยแล้วแล้วการรับเสื้ออาจจะไปรับที่โน่นเลยก็ได้นะครับยังไงเดี๋ยวดูประกาศของเจ้าหน้าที่อีกทีเบื้องต้นก็คือทำตามที่เจ้าหน้าที่บอกนะครับส่วนใครที่อยู่ใกล้นครปฐมนะครับอยากจะตรงไปที่นั่นเลยก็ให้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเป็นเคสเคสไปลุงไม่มั่นใจว่าเจ้าหน้าที่จะอนุญาตไม่อนุญาตแต่ถ้าเป็นลุงลุงอนุญาตอยู่แล้วนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเข้ามานะครับคุณจะต้องเข้ารับการอบรมนะครับ หลักสูตรเรื่องภาษาวัฒนธรรมนะครับการใช้เทคโนโลยีความปลอดภัยการทำงานการเตรียมความพร้อมเพื่อความปลอดภัยในสถานการณ์ฉุกเฉินและก็การเตรียมความพร้อมก่อนเดินทางไปทำงานที่อิสราเอลนะครับเนื้อหาหลักสูตรของรุ่นที่สี่ก็เหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันเวลาที่เขานัดลงทะเบียนก็เหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันก็ขอให้ปฏิบัติตามที่เจ้าหน้าที่แจ้งด้วยนะครับแล้วทุกคนก็จะได้ไปทำงานที่อิสราเอลไม่โดนตัดสิทธิ์กันนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับลุงก็พยายามอัปเดตข่าวสารนะครับแล้วก็ให้ความหวังกับทุกคนนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าการรับสมัครมันน่าจะใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะครับเตรียมทุกอย่างให้พร้อมแล้วกันมันเกิดขึ้นได้ทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้เดือนหน้าหรือเดือนถัดไปปีหน้าเกิดขึ้นได้หมดนะครับมันใกล้แล้วเพราะฉะนั้นนะครับลุงอยากจะให้ทุกคนเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับหวังว่าทุกคนจะได้ไปทำงานที่อิสราเอลอย่างที่ตั้งใจและหวังไว้นะครับก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ